ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมโบเทอร์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนรับของฟรีที่เป็นส่วนกางเกงของเสื้อตะกี้ที่เราสอนรับไปเนาะ ซึ่งวิธีการรับให้ท่านผู้ชมกดตรงตัวจักรยาน แล้วก็กดตรง บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ก็วิธีการรับให้ท่านผู้ชมทำการกดกระโดดสองรอบ แล้วก็กดใช้ท่า skill bar bar spin นี่เนาะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะครบ อ่าหนึ่งหมื่นครั้งนะหนึ่งหมื่นไม่ใช่หนึ่งหมื่นครั้งดิ คือเราต้องได้หนึ่งหมื่นตัวเนี่ย ตัว combo หนึ่งหมื่นนะ ตัว spin bar หนึ่งหมื่น ไม่รู้ว่าผมเรียกตัวผมเรียกจำนวนไม่ได้นะฮะ ผมเรียกหน่วยจำนวนไม่ได้นะ แต่เป็นว่าท่านผู้ชม กดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบหนึ่งพันครั้งแล้วกันนะ ก็ ก็พูดอย่างนั้นเลยแล้วกันนะ พอเราทำครบเนี่ย เราก็จะได้ส่วนของกางเกงมาเนาะอ้อไอคลิปที่แล้วผมพูดผิดนะ เราไม่จำเป็นต้องทำสามร้อยครั้งนะ ก็คือ ตัวเสื้อเนี่ยให้เราทำการ อ่ากด ยังไงเร่งความเร็วนะครับ แบบเร่งความเร็วไปเรื่อยๆ ให้เราได้หน่วย สักอย่างนี่แหละให้ครบสามร้อยนะ ก็ไม่ใช่สามร้อยครั้งแน่ๆนะฮะ จากที่ผมดูมา ผมพูดผิดเนาะ ก็วิธีการรับตัวกางเกง ไอตัวส่วนของกางเกงอ่ะ ชื่อผมจำชื่อไม่ได้ดูหน้าปกแล้วกันนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมที่จะซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจและซื้อกางเกงด้วยนะสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ